อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม Ghost Pantip จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ไปรับฟังกันเลย เรื่องน้องป็อป เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องจริงแน่นอนครับ ซึ่งหลายคนอาจจะไม่เชื่อ แต่ก็มีหลายคนที่อาจจะชอบเรื่องเล่าประเภทนี้เป็นทุนเดิม เพราะฉะนั้นผมก็อยากจะบอกทุกคนนั่นแหละครับว่ายังไงก็ใช้จักรยานระหว่างอ่านกันนิดหนึ่งนะครับ ปกติผมเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีเซนส์กับอะไรพวกนี้อยู่แล้ว แต่ผมจะไม่เล่าจากเรื่องที่ผมเจอครั้งแรกในชีวิตครับ ผมจะขอเล่าเรื่องที่เรียกได้ว่าน่ากลัวที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอดีกว่า มันคือช่วงหลังจากที่ผมได้ไปร่วมงานบวชของเพื่อนผมคนหนึ่ง ที่จังหวัดชัยภูมิ บวชวัดป่าซะด้วยครับ แล้ว1 เดือนต่อมา ผมก็ได้กลับไปรับเพื่อนผมพร้อมกับเพื่อนอีก2 คน เมื่อไปถึงก็ได้พบกับเพื่อนอีกคนที่เคยบวชแต่ตอนนี้เป็นบัณฑิต หรือไอทิดเรียบร้อย พอตกกลางคืนก็มีการสั่งชุดหมูกระทะมากินเลี้ยงกันในบ้าน ระหว่างนั้นนอกจากแก๊งเล็กๆของผมแล้ว ก็มีญาติผู้ใหญ่ของไอทิดร่วมวงด้วย พวกผู้ใหญ่ก็รำลึกความหลังเกี่ยวกับไอทิดว่าเคยเห็นเคยเลี้ยงกันมาตั้งแต่ยังไม่หัดเดินอะไรเทือกนั้น แต่รำลึกไปรำลึกมา ดันไปเข้าเรื่องบ้านเก่าหลังหนึ่งที่อยู่กรุงเทพซะงั้น ซึ่งมันจะเป็นเรื่องไม่เลย ถ้าเรื่องเกี่ยวกับบ้านเก่านั้น เป็นเรื่องของการย้ายออก เพราะเจออะไรบางอย่าง ตานอธิบายสรรพคุณของอะไรบางอย่างกันชนิดเห็นภาพ ทั้งผอมหนังติดกระดูกบ้าง แหลบลิ้นยาวถึงหน้าอกบ้าง ห้อยหัวได้บ้าง แต่ก็ไม่มีใครเรียกสิ่งนั้นกันตรงๆ เพราะเป็นความเชื่อของแถบภาคอีสานนั่นแหละครับ ว่าถ้าเรียกมันตรงๆ มันจะมาหาทันที ก็เลยแทนค่าสมการกันด้วยคำว่า น้องป็อปทว่าจนแล้วจนรอดก็มีญาติผู้ใหญ่คนหนึ่ง หลุดชื่อมันออกมาได้เต็มปากเต็มคำแต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทันที ณขณะนั้นกลับกลายเป็นเหตุระทึกมันมาเกิดขึ้น หลังจากที่ญาติผู้ใหญ่เข้านอน และแยกย้ายกันไปบ้านอื่นกันหมดแล้ว ในระหว่างที่พวกผมกำลังแย่งกันกินหมูกระทะ ชนิดความไวเป็นของปีศาจผมเริ่มสังเกตว่าเพื่อนผมคนหนึ่งมันเริ่มหันซ้ายขวามองไปรอบบ้านแบบแปลกๆ ผมเลยถามมันว่ามีอะไร มันก็บอกว่าแหม มาเป็นเด็กสเก็ตบอร์ดเลย ผมเลยถามเพื่อความแน่ใจอีกทีว่า เด็กสเก็ตบอร์ดอะไรของ มันเลยบอกว่า โห ก็เห็นเขายืนตรงเฉยนะ แต่ไหลผ่านหน้าบ้านไปเลยไง ก่อนจะมีฝูงหมาจรจัดมารวมตัวกันหน้าบ้านเพื่อนผมโดยมิได้นัดหมายพลางแข่งกันเห่าได้หนวกหูมากๆ ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไร คิดว่ามันคงวิ่งไล่กันเป็นธรรมดา แต่พอสังเกตเข้าก็รู้สึกแปลกๆว่า แถวนี้มันมีอะไรทำไมมันไม่แยกย้ายกันไปไหนก็ไปสักที ผมเลยลองตั้งสมาธิดีๆ ก็รู้สึกได้ชัดเจน ทั้งที่มองไม่เห็นเลยว่า มันมีอะไรบางอย่างอยู่นอกบ้าน แล้วจู่ๆผมก็เกิดอาการผวาขึ้นมาโดยไม่รู้สาเหตุ คืออยู่ดีๆ เหมือนกับต่อมความกลัวมันทำงานเอง ซึ่งปกติผมจะชินชากับอะไรพวกนี้มาก แต่รายนี้มาผมถึงกับผวา แสดงว่าธรรมดาที่ไหนล่ะ ผมเลยเรียกไอ้ถิด พร้อมทั้งชี้ไปที่จุดที่ผมรู้สึกตรงหน้าบ้าน ประมาณว่าเป็นอันรู้กันระหว่างคนหลังบวชกับคนมีเซนส์ไอ้ถิดมันรีบเตือนผมเลยว่า อย่าไปชี้ ผมนี่รีบเก็บมือเลยครับ แล้วผมก็ถามไอ้ถิดกลับว่า ไปบวชมานี่ มีอะไรมากู้สถานการณ์ได้บ้างไหม มันเลยให้ผมไปหยิบมีดมาเล่มหนึ่งในห้อง ซึ่งนั่นก็คือมีดหมอนั่นแหละครับ พอเอามาให้มัน ไอ้ถิดก็กางมีดออก พร้อมบริกรรมบทสวดอะไรสักอย่าง แล้วก็เอามีดไปวางไว้แถวๆเฉลียงหน้าบ้าน เท่านั้นแหละครับ ไอ้น้องหมาหลายสิบตัวที่มันรวมกันก็ แยกย้ายกันไปคนละทิศคนละทาง ไอ้ความรู้สึกผวานั่น ก็เบาลงอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้น พวกเราก็รีบจัดการกับหมูกระทะให้เสร็จ แล้วแยกย้ายกันไปนอนโดยที่ไม่มีใครพูดถึงเหตุการณ์เมื่อกี้กันอีกเลย
แต่แล้วเหตุการณ์มันกลายเป็นว่าฝั่งเราอยากจบแต่ฝั่งนั้นไม่อยากจบ ช่วงที่ไล่ปิดหน้าต่างบ้านอยู่ อยู่ดีๆไฟทั้งบ้านก็ดับพรึบแล้วก็กลับมาติด คล้ายๆไฟตก แล้วผมก็เห็นไอ้ถิดถลาตัวออกมาจากห้องหนึ่งที่พวกเราจะนอนกันในห้องนั้นได้อย่างพลิ้วไสว ทั้งที่จริง ๆ มันหนักเกือบ100 โลได้มั้ง พวกผมเลยถามประมาณว่ามันยังอยู่ใช่ไหม มันก็ผงกหัวงึกๆเร็วๆ แล้วก็เล่าว่า ตอนกำลังปิดหน้าต่างห้องแล้วไฟยังติดอยู่น่ะ ยังไม่เห็นอะไรหรอก แต่พอไฟดับเท่านั้นแหละ ภาพที่อยู่นอกบ้านมันเลยเห็นชัด ยิ้มยืนอยู่กลางลานตรงนั้นเลย แต่สุดท้ายก็ต้องพากันเข้าไปนอนในห้องนั้นอยู่ดี โดยไอถิดกับผมหลับเป็นสองคนสุดท้ายครับ เพื่อให้แน่ใจว่ามันไปแล้วจริง ๆ เช้าวันต่อมา พวกเราก็ออกมาสำรวจถึงหน้าบ้าน บริเวณจุดที่หมารวมตัวกันเมื่อคืน ผมไม่รู้สึกแล้วว่ามันอยู่แถวนั้นคงไปแล้วจริง ๆ ผมก็เรียกไอ้ถิดให้ดูจุดที่ผมกำลังยืนอยู่ แล้วผมก็บอกว่าเมื่อคืนกูรู้สึกว่ามันยืนอยู่ตรงนี้ ซึ่งไอ้ถิดตอบกลับมาว่านะแค่รู้สึกไม่เห็นก็ดีแล้ว แต่กูนี่เห็นมันจะปีนเข้ามาในบ้านได้แล้วอยู่แล้ว ผมก็เลยขอให้มันลองอธิบายหน้าตาของสิ่งที่พวกเราแทนค่ามันว่าน้องป๊อป โดยไอ้ถิดมันก็อธิบายมาว่า เมื่อคืนที่เราเจอมันเป็นแบบที่กำลังออกหากิน มันจะหน้าตาไม่เหมือนคน คือตัวสูงๆผิวดำสนิท เล็บยาวๆ ตาแดงๆ หลังจากนั้นเราก็นั่งรถกลับกรุงเทพกันครับ ระหว่างทางที่ออกมาไกลพอจากอาณาเขตของมันแล้ว ผมยังสงสัยอะไรหลาย ๆ อย่างเกี่ยวกับน้องป๊อปก็เลยถามต่อว่า และไอ้ที่เป็นยายแก่กินไก่แบบที่ในละครเหรอวะ มันก็เลยอธิบายว่า จริง ๆ ป๊อปมันไม่มีรูปร่างเลย มันเป็นแค่อวิชชา หรือพวกไสยศาสตร์จากพวกหมอผีที่ของเข้าตัว แล้วโดนของกินตัวเองซะเอง พอป๊อปมันกินหมดแล้วมันก็จะหาร่างใหม่กินไปเรื่อยๆ มันจะกินใครก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นยายแก่ ใครพูดถึงชื่อมันเต็มๆในเขตของมัน มันจะเหมือนรู้แล้ววิ่งมาใส่เราทันทีกำจัดก็ไม่ได้ ไล่ให้ออกได้อย่างเดียว แต่โอกาสที่คนโดนเข้าแล้วจะรอดยิ้มโคตรน้อยมาก จบกันไปแล้วครับสำหรับกระทู้แรกและเรื่องเล่าแรกของผม ไม่ใช่เรื่องที่เจอครั้งแรกในชีวิต แต่ก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวที่สุดในชีวิต ไม่รู้ว่าโชคดีหรือโชคร้ายที่เจอแล้วรอดมาครบ 32 หรืออาจจะ 31 เพราะทำสติหล่นไปกลางทาง สรุปครับน้องป๊อปถ้าดูกันตามหลักแล้วจริง ๆ ไม่ใช่ผีด้วยซ้ำแต่มันเป็นอาถรรพ์แก่คนเล่นของที่ควบคุมของของตัวเองไม่ได้ อาถรรพ์พวกนั้นมันจะรวมตัวกันมีชีวิตของตัวเองขึ้นมา คนเล่นของคนนั้นเลยโดนกินซะเอง แต่พอร่างกายของตัวเองโดนกินไปแล้ว มันก็เหมือนรอยสักไม่มีร่างกายให้อยู่นั่นแหละครับ มันต้องหาร่างกายใหม่ ซึ่งมันก็จะกินร่างกายนั้นต่อไปเรื่อยๆ วนๆไปแบบนี้ ส่วนสภาพยายแก่กินไก่ที่เราเห็นในละครนั่น คงจะเป็นสภาพหนึ่งของคนที่ถูกสิงนั่นแหละครับ และถ้าเราอยู่ในอาณาเขตของมัน หรือที่ที่มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับมัน แนะนำว่าอย่าเรียกมันตรงๆดีกว่า เพราะมันจะเหมือนติดเรดาร์รับรู้ แล้วมันจะดิ่งตรงมาหาเราอย่างรวดเร็ว